สวัสดีครับพี่น้องบ้านเฮาสุขุทุกคนครับ หนุ่มกอล์ฟพาแซ่บมื้อนี้ นำเมนูแซ่บๆมาฝากพี่ฝากน้องครับพี่น้องเป็น ข้าวมันไก่พี่น้อง ข้าวมันไก่มีสองอย่างพี่น้อง อันนี้เป็น ข้าวมันไก่เป็น ที่บ่กรอบนะอันนี้เป็นส่วนฝั่งนี้เป็นข้าวมันไก่กรอบ อันนี้ข้าวมันไก่บ่กรอบพี่น้องเด้อแซ่บๆแล้วก็ น้ำซุปพี่น้อง เอา มา แซ่บๆเลยบัดนี้ ดูอันนี้ น้ำจิ้มมันใส่ไปแล้ว อันนี้คือ บ่กรอบ ส่วน ไก่กรอบนี่อันนี้เป็นกรอบนี่พี่น้องโอ้โห นี่ผม เอาจากร้านมาครับพี่น้อง ร้านอยู่ในหมู่บ้านนี่แหละ ราคาก็ไม่แพงกันเองเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้ขายดีมาแต่ใดครับพี่น้องลูกค้าก็หลาย ดีครับ เฮ็ดมามันได้แซ่บอันนี้นะครับร้านนี้เฮ็ด ออกมาได้ แซ่บอยู่ บ่แซ่บลูกค้าเพิ่นบ่หลายครับนี่ครับ มาน้ำใส่เป็นบ่กรอบอันนี้ไม่กินเป็นไก่กรอบอันนี้น้อง
แล้วน่ากิน นะ ครับ
อืม
แล้วน่ากิน นะ ครับ
อืม
ทีนี้หาไม่ ค่ะกินก่อนนะคะ กินเลยค่ะ ฉันก็จะกินฉันก็จะทำนะจ๊ะ
อืมพี่น้อง
มีอะไรก็กินนะจ๊ะ เดี๋ยวแม่สิไปอันนั้นเด้อ กินก้อนตำบักหุ่งสักบาทแล้วแม่จึงไป โอ้ แม่ได้ตำถั่วแล้วก็ ไม่กิน ไม่มีอะไร เลย
ดอกกะหล่ำ ยังงามในตู้
ลาบหมู
นี่
เจ้าว่าอยากจะตำมาหุ้งให้กินตำแจ่วให้กิน
เออตำแจ่ว
สวย มีหยังข้อยก็กินข้อยก็บ่เลี่ยนข้อยกินได้ก็กิน
ว่า นี่ก็ได้ของมัน
กินบ่ได้ก็บ่กิน มันก็บ่กิน
บอกแก้วค่ะบอกแก้วจำ
หาซื้อ
นะ
ปลาถุงมาไว้
มันลวก
น้ำร้อนควัก
ไปเฮ็ด
บอกแก้วลวกิผัก
ก น แล้วแต่จะตำเก่ง แค่นี้ก็พอ
บอกแก้วเลยก็อยู่เก็บผักกระแจงมาลวก
เอาไปก็ไร้ประโยชน์ซื่อๆล่ะป๊อปปี้เอ้ย เนี่ยอีกแค่นี้ เก้า เหมือนเดิม ได้ลวกพริก
อืม
ตาคือสักเป็นแต่เสียเนาะ
อืม
เนาะ ลูกหลานหาอยากกันได้จะกินอยู่ มันเป็นสิ แม่จะคั่วพริก เดี๋ยว นะ จักหน่อยก่อน
อืม
โอ้ ทอดไข่ เป็นหยังว่ามันหมดอันนี้ ที่
อืม
สั่ง ว่าจะใส่อันไหน หาที่ถึงเลย ทอดไข่
อืม เหนียวความ ข้าวมันไก่นี่เป็นเมนูกินง่ายพี่น้อง เป็น เมนูที่บ่มีรสเผ็ด แต่ว่า มันก็ กินง่ายๆ เบิดเร็วครับพี่น้อง เอา สำหรับ หัวมันไก่เอาเท่านี้ครับพี่น้อง สวัสดีครับ